มาเลยครับ 2 ตัวดี 2 ตัวเด็ด 2 ทีมที่น่าเชียร์ในวันนี้ตามสไตล์ Mister han wang ball นะครับ คู่แรกครับอตาลันตาเจอกับเลเช่ครับ เจ้าบ้านเนี่ยเพิ่งคว้าชัยมา 2 นัดติดนะครับ ก่อนหน้านี้เองก็ชนะโบโลญญามาถึง 2-0 และล่าสุดเองก็บุกดับมิลานมา 1-0 มีลุ้นจบ top four แบบเต็มตัวนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าฟอร์มในบ้านเนี่ยพวกเขาเพิ่งชนะมาแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับนับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสแต่ว่าสถิติในการเผชิญหน้ากันกับคู่แข่งในวันนี้พวกเขาเคยบุกไปถล่มมาแล้วถึง 4-0 ครับเกมนี้จึงน่าจะมีความมั่นใจอยู่เต็มเปี่ยมนะครับขณะที่เลเช่เองตอนนี้ก็อาการหนักนะครับไม่ชนะใครมา 10 เกมติดครับสถิติทั้งหมดเสมอ 3 และแพ้ 7 นะครับล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้โคโม่หล่นมาใกล้กับโซนตกชั้นแล้วนะครับห่างแค่แต้มเดียวก่อนแข่งในวันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้ครับขอซื้อแนวรุกของทางเจ้าถิ่นครับเกมนี้อาจจะถึง 3-4 ประตูครับเชียร์อตาลันตาต้องกล้าเสี่ยงครับคิดว่าเกมนี้ทีมเจ้าบ้านเองน่าจะชนะทีมเยือนขาดที่ 2-0 หรือว่า 3-0 นะครับ มาดูกันที่คู่สุดท้ายครับบอร์นมัธเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมเชอรี่แดนใต้เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มตกลงไปเยอะนะครับเพิ่งจะกลับมาคืนฟอร์มเล็กๆด้วยการไม่แพ้มา 3 เกมติดนะครับด้วยสถิติชนะ 1 แล้วก็เสมออีก 2 นะครับพร้อมเก็บคลีนชีทได้ 2 นัดซ้อนครับช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าบอร์นมัธเจอกับผีแดงไม่มีกลัวแล้วนะครับพวกเขาคว้าได้ถึง 7 คะแนนจาก 3 เกมหลังสุดที่พบกันนะครับด้วยสถิติชนะ 2 เสมอ 1 ฝั่งแมนยูเนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เน้นเกมในลีกแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้วูฟมา 0-1 แถมเกมนี้ยังต้องเผื่อใจไว้สำหรับรอบรองยูโรป้าที่กำลังจะเจอกับทางแอตเลติกบิลเบาซึ่งถือว่าเป็นศึกหนักด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมองมุมวันนี้แล้วขอกัดฟันเชียร์ทางบอร์นมัธซัดชัยครับคิดว่าเจ้าถิ่นดูดีกว่าน่าจะบดเอาชนะได้ที่2-0นะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจติดตามรับข้อมูลข่าวสารและการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้สามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับอย่าลืมกดเข้ามากันเยอะๆนะเพื่อเพิ่ม passion ในการอัดคลิปของผมเข้าไปอีกครับ